ไม่เบ ไม่กินอันนี้กินเลย
กูเขาได้ดีแล้ว
น้อยเฮ้ย
ก็สวยนะ
เอ้ยมีข้าวเหนียวมะม่วงพี่พีชอะ ยังไงอะ
เออว่ะ
ให้คิวห่อหนึ่ง มีสองห่อเนี่ย
มึง12 คนอ่ะต้อง
เมโดละ
ใคร พี่เมย์ พี่เมย์ต้องเก็บให้หมด
มีรูปหนึ่งขำอะ
เดี๋ยวอะไร
ที่จุ่มมาทำหน้าพันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันถ่าย
ข้าวเหนียวทุเรียน เอ้ย
ทำไมคนเข้ามาดูเยอะจังอ่ะ
ข้าวเหนียวมะม่วง
ที่เก็บรู้ป่ะ
เท่าไหร่
17 18K
ที่จุ่มหน้ากันนะคือไม่ได้แค่คน
หุย เห็นปะล่ะเห็นปะล่ะหนูบอกแล้วว่าหนูต้อง engage มาบ้างละ
เอางั้นเขาออกจอ
โอ้ยเดี๋ยวหนูปิวเดี๋ยวหนู TikTok มันปิวไม่มีคน
เมื่อกี้เท่าไหร่อ่ะเมื่อกี้เห็น900ไง
พี่พีพี่บุ๋มก็ไม่ได้สิ้นไรไม้ตอกที่คนดูตั้ง900ก่อนพี่พีทมามันก็ 2-3 พันคนอยู่
เอาเหรอไม่รู้นี่ของคิวไม่ใช่เหรอ
เปล่า
เท่าไหร่
มันเยอะกว่านั้น
เยอะกว่านั้นอีก 4,000 คนใช่ไหม
บ้ามันเป็นหลักเจ็ดมันค่อยๆ
อ๋อหนูไม่
อุ้ย
ขึ้น
ได้มอง
21,000แล้วเหรอขอบคุณครับขอบคุณครับ
หนูไม่ได้มอง
นี่เพิ่งกินข้าว
เขากำลังมาดูว่าอีเพื่อนทำไมไม่กลับบ้านเขาจะเข้าเรือนหอกันใช่ไหม
มีหลักปากพูดไปเรื่อยไปเปื่อย
ฝ่ายอันนี้กูคิดเองยังไม่ต้องวีน
เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะครับ
ขอกินข้าวก่อนนะคะ
คิวอ่านคอมเมนต์สิ
มองไม่เห็นเนาะพี่บุ๋มเอาไงจะให้ไหมนี่มา
หันไปทางคิวสิ
ไม่เอาค่ะพี่พีท
เรื่องนี้อร่อยอ่ะ
ขอบคุณครับ
อันนี้อร่อยมาก
เขาบอกว่าเข้ามายินดีกับคู่บ่าวสาว
ขอบคุณครับ
เข้ามาบ่อยๆได้ไหมคะ
เขาบอกว่าพี่พีก็คือง่วง
ผมไม่ไหวแล้ว
เมย์หนึ่งพีทหนึ่งพี่พีทหนึ่ง
มีใครได้มางานแฟนคลับเมื่อกี้ไหมครับ
เต็มเลยค่ะเมื่อกี้พี่นิด้าก็มาถึงแล้ว
ไม่ไหวก็เอากลับบ้านไป
ที่ตอนนี้ดูไลฟ์อยู่เหรอ
คิวกินกับพี่พีทได้พี่พีทกินไม่หมดหรอก
ใช่ หนูกินไม่ไหวแล้ว
แล้วทำยังไงอ่ะ
รอรูปนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งให้
รูปเราจะได้วันไหนนะคะ
พยายามเหลือมาทางข้าง
พรุ่งนี้ครับ
อันนี้น้ำจิ้มอะไร
ปะ แซลมอน
สุด
อ๋อ
หญิงอิ่มแล้วเหรอ
ๆก็เลยจะนอน ผมบ้านอนแล้ว กำลังจะห่มผ้าหนักนอน
วันนี้หญิงนอนที่นี่เหรอ
ไม่ค่ะพี่พีท
ทำไมตอบไม่คิดเลยอ่ะ
หนูนอนได้นะถ้ามีเพื่อน
เผื่อว่ามีภารกิจจักรวาล
มีภารกิจจักรวาลหรือเปล่า
ไลฟ์อยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่ยูนิเวิร์สไงต้องประกวดขวัญเวลา
คือมิซูป้าลงเนาะ
จักรวาลไหนหรอ
แค่ถามว่าไลฟ์อยู่หรือเปล่าอะไร
ไหนอยู่ไงเมกุป้า
เป็นอะไรมึงอ่ะเป็นแกเป็น
พี่บุ๋ม
เดี๋ยวพี่พีจะได้ด่า
อะไร
ขวัญจะดูย้อนหลังไง
ละ จริงๆจริงๆใกล้ละพี่ไม่ด่าแต่ผมไปกระซิบให้ได้ตอนเนี้ย
<laughs> แต่ยั่วยุอยู่ข้างหลังเหรอ
จริงๆ
ยินดีด้วยนะคะ
อืมครับ